เส้นทางจาก บุนเหนือไปพงสาลีครับ ทางกำลังทำ ยาวเลยครับ ปั่นลำบากมาก เข้าตัวเมืองพงสาลีแล้วครับ สบายดี <laughs> พลอยไพลินจินมุกดาครับ หน้าโรงแรมที่พัก นี่ครับโรงแรมที่พัก พงสาลียามค่ำคืนครับ เข้าเขต บุนเหนือแล้วครับ สิบเอ็ดโมงกว่า วันที่แปดมีนาคม สองห้าหกหกครับ ลมเย็นๆครับ เมืองบุนเหนือ เป็นเมืองหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก ของแขวงพงสาลี และอยู่ทางเหนือของประเทศลาว อยู่ห่างจากพงสาลีประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ติดกับประเทศจีนทางทิศตะวันตก และมีด่านพรมแดน ท้องถิ่น ที่ใช้เฉพาะคนลาว และคนจีนผ่านแดนเท่านั้น บุนเหนือเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยว และผู้คนเดินทางไปมา เพื่อติดต่อธุรกิจ แล้วแวะพัก ซึ่งที่นี่ มีทั้งสนามบินและที่พักรองรับ รวมทั้ง ร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน สถานีรถโดยสาร ตลาดบุนเหนือ ให้จับจ่ายใช้สอยได้ อย่างสะดวกสบายครับ เขตเมืองบุนเหนือครับ วันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหก บุนเหนือพงสาลี ด้านหลังภูเขาทั้งนั้นเลยครับ ลงมาจากตรงนี้ครับ ขาขึ้นนี่ก็ อ้วกแตกแล้วครับ เมืองบุนเหนือกำลังพัฒนาขึ้นอย่างมากครับ ซึ่งมีโครงการจะสร้างให้เป็นเมืองเอก ของแขวงพงสาลี เราสังเกตเห็น การก่อสร้างตึกรามบ้านช่อง ถนนหนทางมีการก่อสร้าง ขยับขยาย สร้างเพิ่มเติม หลายแห่งครับ จากบ้านเพียงดอกคำ เราผ่านช่วง ที่ถนนถูกปิดกั้น ห้ามผ่านชั่วคราวสองจุด ช่วงแรก ถนนปิดซ่อมแซมทาง ช่วงที่สอง มีดินสไลด์ จากเขาลงมาปิดทับทาง ต้องรอให้รถแบ็คโฮรถไถ ดันดินออกจากทาง เสียเวลารอ ร่วมสองชั่วโมง ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ของเส้นทางสายนี้ครับ เพราะเป็นถนนสายหลัก ที่มีรถสัญจรไปมาเยอะ จึงต้องมีการปรับปรุง ซ่อมแซม ตลอดแนวเป็นช่วงๆ การเดินทางก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักครับ สำหรับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ก็ถือว่า วิ่งได้ปกติครับ เพราะใช้เครื่องยนต์ แต่สำหรับเราจักรยาน ปั่นไปได้ช้าๆ ตามหลังรถคันอื่นตลอดเวลา นอกจากไปได้ช้าแล้ว ยังต้อง กินฝุ่นจากทั้งรถคันหน้า แล้วก็รถสวนทางมา เรารับเต็มๆครับ ในตัวเมืองบุนเหนือ จะเห็นถนนหนทางสร้างกันเสร็จใหม่ๆ อาคารสำนักงาน ก็กำลัง ก่อสร้าง ที่เสร็จแล้วก็มีเยอะครับ พัฒนาไปมากเลยครับบุนเหนือ ต่อเลยไหม ต่อเลยไหม ไปทางไหนตรงเหรอ ทางนี้ไปไหนนี่ บุนเหนืออยู่ระหว่างทางจากอุดมชัยไปพงสาลีครับ ซึ่งเมืองบุนเหนือเป็นจุดทางแยก ถ้าเราตรงไปก็จะไปถึงชายแดนจีน แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา ก็จะเป็นทางที่ไปสู่พงสาลีครับ ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่เมืองบุนเหนือ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับ มีทั้งคนลาว ไทลื้อ ม้ง อาข่า เย้า ผู้น้อย รวมทั้งคนจีน และชนเผ่าอื่นๆครับ เงินที่ใช้จับจ่ายใช้สอย ก็ใช้ทั้งเงินลาว คือเงินกีบนั่นเองนะครับ และเงินหยวนครับ แต่ถ้าเป็นเงินไทย ก็มีร้านแลกเยอะครับ ตามปั๊มน้ำมันก็มีครับ สภาพอากาศตอนกลางวันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ที่เรามาเหงื่อก็ไม่ค่อยออก ก็จะมีลมพัดมาอยู่เรื่อยๆครับ แต่กลางคืนหนาวครับ พอตกเย็นอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ จะหนาวขึ้นมาทันทีเลยครับ
พงสาลีไปทางไหน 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 พงสาลี ตรงไปดิ
อาจจะเป็นเพราะตัวเมืองบุนเหนืออยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย กว่าเมตรครับ
สบายดี เส้นทางจากบุนเหนือไปพงสาลีครับ ทางกำลังทำยาวเลยครับ ปั่นลำบากมาก ฝุ่นตลบมาแล้วครับฝุ่น พอปั่นเลยจากตัวเมืองบุนเหนือออกมา ก็เจอสภาพถนนกำลังซ่อมแซมปรับปรุงอีกแล้วครับ ช่วงนี้ยาวมากครับ สิบ กว่ากิโล ฝุ่นตลอดทาง แล้วค่อนข้างจะขรุขระครับ เขากำลังเกรดทาง เพื่อที่จะราดยางครับ ระหว่างนี้ก็ต้องทนลำบากกันไปก่อนครับ ถ้าเสร็จแล้วก็คงสะดวกสบายไร้มลพิษครับ สภาพที่หนักหนาสาหัสสำหรับจักรยาน ก็เพราะนอกจากถนนขรุขระฝุ่นเยอะแล้วยังขึ้นเขาอีกด้วยครับ โอ้โอ้สบายดี <laughs> เข้าตัวเมืองพงสาลีแล้วครับ วันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก หนูซื้อหยัง
ไพลิน
พลอยไพลินน้องสาวอ่ะ
มุกดา
พลอยไพลินอายุจักปี
เจ็ดแปดปี
แปดปี จินมุกดา เรียนหนังสือยัง เรียนหนังสือสั้นไหน
ปสอง
ปสองพลอยไพลินน่ะ
ปสี่
ป
ปสี่
ปสี่โอ้ยเก่งเนาะ สบายดี <laughs> พลอยไพลินจินมุกดาครับ ที่พงสาลี เจ้าของโรงแรมที่เรามาพักครับ สบายดี <laughs> อาหารเย็นวันนี้ครับ ร้านกับข้าวหายากครับ วันนี้วันสตรีสากล ก็เลยซื้อของปิ้งย่าง หน้าโรงแรมที่พัก นี่ครับโรงแรมที่พัก ภาพมุมสูงตัวเมืองพงสาลียามค่ำคืนครับ ถ่ายจากโรงแรมที่พักที่อยู่บนเนินที่สูงกว่าครับ พอเข้าที่พักจวบก็ได้ข่าวจากทางเมืองไทยว่าญาติสนิท ซึ่งเติบโตกินนอนเที่ยวมาด้วยกันเสียชีวิต จวบจำเป็นต้องเดินทางกลับด่วนครับ เราเลยปิดทริปกันที่พงสาลี แล้วจะเดินทางกลับโดยรถโดยสารในวันพรุ่งนี้ครับ ทริปนี้พบปัญหาอุปสรรคหลายอย่างครับ เริ่มตั้งแต่สภาพเส้นทางเราก็รับทราบกันตั้งแต่ก่อนมาแล้วครับ ว่าถนนหนทางจะลำบากหน่อย โดยเฉพาะทางดิน เวลาช่วงขึ้นเขาทั้งชันแล้วก็ขรุขระกินฝุ่นกันตลอดช่วงเส้นทางครับ และปัญหาจากรถจักรยานเฟืองแตกหนึ่งคันครับ ช่วงกำลังไต่เขาอยู่ที่เมืองบุนเหนือ บ้านสโนใหม่จำเป็นต้องปั่นทั้งๆที่เฟืองแตกไปหนึ่งเฟืองครับ ประคองรถจนมาถึงพงสาลี แล้วก็มาได้ข่าวการเสียชีวิตของญาติจวบ เป็นความจำเป็นครับ ต้องกลับเมืองไทยให้ทันงานสีดำ เราเลยปิดทริปที่พงสาลีครับ ไว้โอกาสหน้าค่อยหาโอกาสมาปั่นทางลาวเหนืออีกสักรอบครับ ยังมีอีกหลายเมืองที่เรายังไม่ได้ไปชมครับ ส่วนคลิปของเรายังไม่หมดนะครับ ยังมีเก็บตกให้ท่านได้ไปชมเหมือนไปเที่ยวไปด้วยกันอีกหลายตอนครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีมีเงินใช้กันทุกท่านครับ